Hi, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับ สิ่งแรกที่ต้องบอกก็คือ Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day โอเค มันเป็นช่วงเย็นอยู่แล้ว หลายคนก็กำลังทำตัวแต่งตัวแบบ สวยๆ หล่อๆ ครับ เพราะว่าคืนนี้ต้องออกไปเดทใช่ไหมครับ To go on a date in English ใช่แล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ คืนนี้เพราะว่าเป็นวัน Valentine's ไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนก็ มีความรักแต่ไม่ได้ไปไหนครับ บางคนก็ ไม่มีคู่รักครับ บางคนก็ถือว่าทุกวันก็เป็นวัน Valentine's ครับ สามารถเป็นวัน Valentine's ได้ อย่างไรก็ตามครับ ขอให้มีความสุขมากครับทุกคนครับในวัน Valentine's Day และ ที่สุดสำคัญที่สุด อย่าลืมว่าคำว่า Valentine ในภาษาอังกฤษมี apostrophe s ตอนท้าย คุณต้องออกเสียงเป็น Valentine's ครับ Happy Valentine's Day แม้ตัด day ออกก็ยังมี Happy Valentine's ครับ โอเค วันนี้ครับเรามีข่าวที่น่าสนใจแล้วก็สาเหตุที่ผมเลือกข่าวชิ้นนี้ เป็นเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้ว รายการของเรามีข่าวที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายซึ่ง ทำกระเป๋าหายใช่ไหมครับ 30 กว่าปีครับ ก็ในที่สุดก็กลับมา 25 ปี 30 ปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่าเป็นชาวออสเตรเลียครับ แต่วันนี้ครับเรามีข่าวที่ทำดีกว่านั้นเองครับ มันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งตอนที่เป็นหนุ่ม เข้าไปที่แอนตาร์กติกาครับ ใช่แล้วครับเขา ไปทำงานนะครับที่แอนตาร์กติกาเขาอยู่ที่แอนตาร์กติกาทั้งหมด รู้สึกประมาณ13 เดือนนะครับ แล้ว หลังจากนั้นเขากลับมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่อยู่ที่แอนตาร์กติกาครับก็ เขาก็เกิดความรู้สึกว่า กระเป๋าหายครับ กระเป๋าตังค์ของเขาหาย แล้วมันจะเป็น ปัญหากับเขาเพราะเขามีบัตรเยอะแยะเลยแหละครับในนั้น แต่ว่าในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าโอเค ช่างมันเถอะ มันไปก็ไปครับ แล้วก็เขากลับไปทำงานเดิมนะครับดำเนินชีวิตของเขาเชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ที่แอนตาร์กติกาเพิ่งพบกระเป๋าตังค์ของผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ตอนนี้อายุ 91 ครับ อยู่ที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย เพราะว่าเข้าไปเมื่อ 53 ปีที่แล้ว อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงนะครับ ผู้ชายก็ได้ เอา กระเป๋าตังคืนมาหลังจากที่ทำหายมา 53 ปีครับ Incredible but true ครับ 53 ปีที่แล้วครับ ที่เขาไป ทำงานที่แอนตาร์กติกา ซึ่งตรงกับ 2510 ครับ ของไทยครับ เรามาดูทีละประโยคไม่ใช่ทีละประโยคนะครับคำศัพท์ที่น่าสนใจก่อนที่จะอ่านข่าวนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกับกระเป๋าตังค์จำได้ไหมถ้าเป็นผู้ชายครับ มักจะใช้คำว่า wallet ครับ W A L L E T wallet ครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น purse P U R S E แม้ในช่วงในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ wallet ส่วนใหญ่ก็สำหรับผู้ชายครับ purse สำหรับผู้หญิง แต่คนนี้ก็ทำกระเป๋าตังหาย ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า lost ครับ He lost his wallet เพราะว่า lost เป็นรูปอดีตกาลของ lose ครับ L O S E ที่แปลว่าทำหาย แต่เนื่องจากว่าเขาทำหายในอดีตครับ เราต้องใช้คำว่า lost ครับ He lost it in Antarctica ครับ Antarctica ครับ ก็เป็นวิธีที่เราจะออกเสียง Antarctica ครับ เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ Antarctica ที่มีแต่หิมะน้ำแข็งทั้งนั้นเลยครับ ที่ขั้วโลกใต้ครับ เลยออสเตรเลียสักนิดหนึ่งครับ ก็ถึงแอนตาร์กติกาแล้วครับ จะให้ผมสะกดไหม Antarctica ที่สำคัญก็คือมีตัว C ตรงกลางครับ Antarctica ครับ คนนี้ก็ทำงานที่กรมอุตุนิยมวิทยาครับ ภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้คำว่า meteorology คนที่ทำงานในนี้ก็เรียกว่า meteorologist ผมไม่แน่ใจว่าคุณต้องรู้จักคำนี้หรือเปล่า แต่ว่าบอก รับเพื่อทราบนะครับ เป็นนักอุตุนิยมวิทยาครับ ก็เป็น meteorologist ออกเสียงยากนิดนึงครับ meteorologist ก็เป็น meteorologist ครับ เขาอยู่ที่แอนตาร์กติกา13 เดือนครับ ทำกระเป๋าหายแล้วก็ลืมครับ ลืมในภาษาอังกฤษคือ forget รูปอดีตกาลคือ forgot ครับ เขาใช้คำว่า eventually ในข่าวนี้อยากจะให้ท่านผู้ฟังจำเอาไว้ eventually แปลว่าในที่สุด E V E N T U A L L Y. He eventually forgot about it คือในที่สุดเขาก็ลืม จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เพราะว่าเขาพบอยู่ครับ เขากำลังทำลายสถานที่นะครับที่แอนตาร์กติกาชื่อแมคเมอร์โดเขากำลังทุบตึกนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า demolish ครับ D E M O L I S H demolish ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือแบบทำลายอะไรสักอย่างอย่างทุบตึกครับ เพราะว่าเขาจะทำใหม่ แล้วตอนที่เขาทุบ เขาก็พบกระเป๋าตังค์นะครับของผู้ชายคนนี้ซึ่งทำงานที่โน่นเมื่อ 53 ปีที่แล้ว มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในกระเป๋ารวมถึงใบขับขี่ครับ แล้วก็ ID ของ Navy เพราะว่าคนนี้ก็เป็นทหารเรือครับ ก็เป็น Navy เขาก็เลยมี Navy ID ในกระเป๋าด้วยครับ เราพักกันสักครู่นะครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ประโยคแค่นั้นเองครับ แล้วก็เราจะอธิบายประโยคด้วย สักครู่ครับ 53 years after he lost it in Antarctica, Paul Grisham finally has his wallet back. Grisham, 91, of San Diego, California, went to Antarctica in October 1967 as a Navy meteorologist. At some point during his 13-month assignment, he lost his wallet and eventually forgot about it until last week. "I was just blown away," Grisham said after he received the wallet by mail Saturday. Grisham's wallet contained many reminders of his time on Antarctica, such as his Navy ID and driver's license. Grisham's wallet was found in 2014 when a building at McMurdo Station on Antarctica's Ross Island was being demolished. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับผู้ชายที่ทำกระเป๋าตังค์หายที่แอนตาร์กติกาครับ แล้วก็ในที่สุดก็ได้กลับมาคืนนะครับ 53 ปีหลังจากนั้นตอนนี้กริชัมอายุ 91 ครับ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับข่าวนี้ก็คือจริงๆแล้วเขาทุบตึกเมื่อ 7 ปีที่แล้ว เขาก็พบกระเป๋าตังค์ในปี 2014 ตอนนี้ก็เป็น 2021เขาเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แสดงว่ามันใช้เวลา 7 ปีแล้วครับกว่าจะถึงมือของเจ้าของ แต่ไม่เป็นไรดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่นะนี่ อายุ 91 ก็โอเค เรามาดูทีละประโยคครับ 53 years after he lost it in Antarctica, Paul Grisham finally has his wallet back. ความหมายก็คือ 53 ปีหลังจากที่เขาทำมันหายในแอนตาร์กติกา ผู้ชายชื่อ Paul Grisham ในที่สุดก็ได้กระเป๋าตังค์กลับมาคืนมาครับ สังเกตไหมครับว่าเขาบอกว่า 53 years after he lost it จริงๆแล้วถ้าเราฟังข่าวนี้เราไม่รู้ว่า he คือใคร เราไม่รู้ว่า it คืออะไร แต่เขาก็อธิบายทันทีเลย 53 years after he lost it in Antarctica, Paul Grisham finally has his wallet back. เรามาดูต่อนะครับเราอ่านต่อ Grisham 91 of San Diego, California อันนี้ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ Grisham ก็คือนามสกุล ภาษาอังกฤษในข่าวนะครับ เรามักจะใช้นามสกุลมากกว่าชื่อแรกครับ Grisham 91 ก็แปลว่าผู้ชายชื่อ Grisham อายุ 91 of San Diego, California ซึ่งอาศัยอยู่ที่เมือง San Diego รัฐแคลิฟอร์เนีย went to Antarctica in October 1967 เขาไปที่ Antarctica ในเดือนตุลาปี 2510 1967 as a Navy meteorologist อย่างที่ผมอธิบาย meteorologist ก็คือนักอุตุวิทยาครับอุตุนิยมวิทยาใช่ไหมครับ ก็เป็น meteorologist ครับเป็นคำที่ออกเสียงค่อนข้างจะยากเป็นภาษาอังกฤษ meteorologist ส่วน Navy ก็คือทหารเรือครับ At some point during his 13-month assignment ในเวลาใดเวลาหนึ่ง ระหว่างการที่จะอยู่โน่น 13 เดือน he lost his wallet เขาทำกระเป๋าหาย and eventually forgot about it และก็ในที่สุดก็ลืมซะ until last week จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคำพูดของ Grisham นะครับก็น่าสนใจเขาบอกว่า "I was just blown away." I was just ก็คือผมเพียงแค่รู้สึกยังไงครับ blown away blown away ก็คือถูกลมพัดซัดไปอย่างนี้ครับ พลัดไปเออพลัดพลักไปดีกว่าแต่ว่าเป็นสำนวนนะครับในภาษาอังกฤษนะครับ to be blown away ก็คือรู้สึกอึ้ง เหลือเชื่อนะ ตกใจก็ได้ก็เป็น to be blown away. I was just blown away ก็คือผมเพียงรู้สึกตกใจมากเลย Grisham said after he received the wallet by mail Saturday. Grisham บอกหลังจากที่เขาได้รับกระเป๋าตังค์โดยไปรษณีย์เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว Grisham's wallet contained many reminders of his time on Antarctica. กระเป๋าของ Grisham ก็ข้างในครับ ก็มีสิ่งที่เตือนให้จำถึงทำให้เขานึกถึงรำลึกถึงเวลาที่เขาใช้ที่แอนตาร์กติกา such as อย่างเช่นท่านผู้ฟังนะเวลาออกเสียง such as เอาชัดๆหน่อยนะ such as พูดติดกันได้เลย Such as his Navy ID and driver's license ครับ ก็คือใบขับขี่แล้วก็ ID card ของทหารเรือ Grisham's wallet was found in 2014 กระเป๋าของ Grisham ก็ถูกพบเมื่อ 7 ปีที่แล้ว when a building at McMurdo Station on Antarctica's Ross Island was being demolished. เมื่อตึกที่อยู่ที่สถานที่ McMurdo บนเกาะ Ross ของ Antarctica กำลังถูกทุบทิ้งนะครับทำลาย ก็คือแบบไม่มีอะไรเหลือแล้วก็คือ to demolish อย่างที่ผมบอกครับ โอเค ผมว่าผมอ่านอีกครั้งหนึ่งก็ดีไหม Let's go. <clears throat> 53 years after he lost it in Antarctica, Paul Grisham finally has his wallet back. Grisham, 91, of San Diego, California, went to Antarctica in October 1967 as a Navy meteorologist. At some point during his 13-month assignment, he lost his wallet and eventually forgot about it, until last week. "I was just blown away," Grisham said after he received the wallet by mail Saturday. Grisham's wallet contained many reminders of his time on Antarctica, such as his Navy ID and driver's license. Grisham's wallet was found in 2014 when a building at McMurdo Station on Antarctica's Ross Island was being demolished. จบข่าวนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ข่าวนี้ก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้ครับที่ andrewbiggs.com ครับ หรือ YouTube ก็ได้ครับของเราใช้ชื่อเราครับ แล้วก็ Biggs Story มันน่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่าง่ายที่สุดก็ไปที่ andrewbiggs.com andrewbiggs.com ครับสำหรับวันนี้วัน Valentine's, have a wonderful day full of love, and I hope you have a love day every day of the year, 365 days. สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ I'm Andrew Biggs. See you next week on The Big Story. Goodbye.